สวัสดีนะครับเช้าวันศุกร์ศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ แสงสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้บรรยากาศหนาแน่นเยอะนะครับนี่มันงัวหลายอยู่นะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับรถติดทายังลงมาพันใดอยู่ทั้งรถก็มีนะครับ งัวใหญ่มือนี้ก็เปิดหลักสองน้อยๆนะครับ งัวใหญ่ร้อยห้าสิบกับสองหมื่นนิดๆ
หมาทั้งผู้ขายหมาทั้งผู้ซื้อ
ราคาเปิด เปิดให้กันซื้อ ไทยกลางสาวหน่อยใส่รอย
สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดพันห้าคู่นี่
สามสิบ เศร้าเจ็ดคู่นี้เศร้าเจ็ด
ต่ออะไรฮอดเที่ยง
ตัวละตัวละ สิบห้าตัวละสิบห้าไปเป็นคู่เศร้าเจ็ดเลย เอาแยกตัวมันเปิดมาสิบห้าโอ้กำลังเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เมียลูกเอา สาวเจ็ดสองสาว
สองสาว
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เก้าหกแปดเก้า
เก้าหกแปดเก้านะครับ ไว้อำผู้ชัยพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามบ้างนะครับอยู่ละแวกใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ผู้ชัย หลองคำโพนทองผู้ชัยหลองคำนะครับ ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับสาย นะครับ แลนข้าวเดียวนะครับ นี่นะครับอยู่ละแวกนี่นะครับ อืมนะครับ ร้อยสามหานะครับสาวนั่นเครื่องดำเต็มอยู่นะนะอันนี้เครื่องเหลืองนะครับ สาวเจ็ด สาวเจ็ด งัวงาม งัวงามสามตัวนั้น หมู่บ้านทายไปแล้วนะครับ อืม ไปเบิ่งของหมู่บ้านนะครับสามตัวนี้ของหมู่บ้านนะครับทายอยู่ไปหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
สิบห้าร้อย
หมื่นพัน
ขายหมด
จบ
เมื่อว่าผู้ขายใจใหญ่วะ
ซื้อกันง่ายๆหมื่นพันจบ
ผู้ขายเลย
มีคนหายแล้ว ซื้อง่ายๆกันนะหมื่นพันนะครับ ไทยกลางนะครับ
ตัวนี้ผมลูกไปในห้าร้อยเนี่ยเมื่อห้าร้อย
เอา
ไม่ต้องคุยแล้วขายหมดแล้วเขาว่าขายตลกกับเมีย
อืม หมื่นห้าร้อย
เนี่ยมึงจะขายบ่ได้
เมียเขาขายว่าได้
หมื่นห้าร้อยก็หมื่นพันจบไปแล้วนะไทยกลาง ลูกประมาณสองนี่แหละ
หาบ้านหัวมีเนาะ
หาน้ำบ้านหายากอีหลีเหรอ
แม่นแม่นแม่น
ห้องห้องแข้ง หมู่บ้านนี่
น้องแฟนก็ขายโต
มันบ่ขายให้เฮาอยู่
อีกเดือนนี้ละสิ้นเดือนนี้ละมันก็สิยองก่อน
อย่างเขาว่าจะล่มบ่
ประกันประกันอันนั้นถ้ามาจิต
มันเงีย นั่นแหละมันจะล่มไม่รีบบ่
ร่มต้องใจไปมา
บ่มันมีมันมีจักจังหวัดดอก
ฮะ ถ้าเขาชี้แจงอะไรเขาว่าบ่ล่มเด้อ
เขา
บ่ล่มบ่ล่มบ่ล่มบางบ่ล่มก็มีบางบ่ล่มมัน
เขาบ่ได้ว่าทั่วประเทศดอก
แต่ว่าแต่ว่าพนักงานโกงเงินน่ะอยู่นี่เขากำลังไล่บี้กันเกษตรวิสัยกับพนทองกันนี่
นั่นแล้ว
เงินสิบกว่าล้าน
ตัวละเอาหกพัน
พนักงานเนี่ย เอ้ยเงินนายรู้ดอก
ตัวละหกพัน
เขาลงเขาลงเขาลงเฟซเขาลงเฟซเนาะ
ตัวหนึ่งหกพันตัวหนึ่ง หกพัน
พนักงานธกสกับเขาชี้แจงกันดิเขากำลังเงินคดีกันเนี่ยนะ
อ้าว แม่ลูก
เอาตัวเดียวดิ
สองตัวก็ได้
บ่เด่นเอาเอาอีกหมื่นหนึงไป
เขาได้ดิว่าดิ
โอ้ยได้
เอาอย่างมือนึง บ่ได้บ่ได้
เอาได้นี่หมื่นหนึงนี่
อืม
บ่ได้
เอา
บ่ได้
ค่ากันอยู่
ตัวนี้ตัวนี้เอาห้าร้อยไป
หมื่น หมื่นห้าร้อย
ผมจะขายเสื้อนี่
โอ้ยไปเล่ม
ว่าผมว่าห้าร้อยผมขายเสื้อห้าร้อยผมซื้อซื้อรถ ผมซื้อซื้อรถบ่ห้าร้อยยังสิขาย ขายเสื้อ
สาวหน่อยนะครับร้อย
ว่าผมมันหลายผมขายเสื้อ
ร้อยสามสิบนะเครื่องดำเต็มเนี่ย
ห้าร้อยผมขาย
หมื่นหมื่นห้าร้อย
จะขายนะ
อ่าตัวนี้หมื่นห้าร้อยนะครับ
หาหนึงได้เลยเอา
หมื่นห้าร้อย
ห้าร้อยจะได้ก็ได้ขายหรอ
บ่มันเป็นว่าแปดพันหาหนึ่ง
บ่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 มีหรอบ่บ่บ่
ไปได้จักเทียเนี่ยนะ
บ่บ่บ่
อืมเอาป่ะ
น้องห้าร้อยพอซื้อๆมันก็ได้ตัวซ้ำนั่น
บ่ บ่ ห้าร้อยห้าร้อย
บ่
บ่บ่เด้ บ่เด้พ่อลุง มันบ่คุ้มค่า
ได้ป่ะ ว่าไงกัน
สองร้อยสองร้อยไป
ห้าร้อย
สองร้อย นั่นบ่
อืม
เนี่ย
แท่งคุ้มค่ารถไปหาเมีย
เอาสามร้อยสามร้อยไป
บ่สามร้อยเสริมหรอกห้าร้อย
สามร้อยก็พอเลยล่ะ
เอาห้าร้อยรถ
บ่
ห้าร้อยรถสิไปซื้อเรา
สามร้อยเร็ว
สามร้อยขาย
ขายห้าร้อยสิไปซื้อเรา
เอาร้อยเดียวลงเนาะ
แต่เขาซื้อสิบเอ็ดผู้ได้ซ้ำเนี่ย
อืม
เออเขาซื้อสิบเอ็ดสิบสองเขาก็ซื้อได้ เขาจะซื้อไปเท่าแก่ ห้าร้อยที่ขายได้เจ้ามาเนาะสามร้อย ห้าร้อยขายได้ นี่ว่าผมซื้อข้อมูลอยู่นี่
มึงเบิ่งยังกัน
เนี่ยเอาน่ะ
สองตัว เปิดมาสี่สิบห้านะครับ สี่หมื่นห้าสองตัว เป็นไห้ สี่หมื่นเต็มนะครับ ขาดกันอยู่ห้าพัน ใส่ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ ว่ามันจอยมันจอยนะครับ ตัวละหมื่นแปดสองหมื่นนี่ก็สุดสุดเพดานด้วยกันนะครับ ไปแล้วนะครับว่าได้กัน ตัวละสองหมื่นมันให้ตัวละสองหมื่นครับ บ่ได้กันไปแล้ว บรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ ต่อรองกัน ในห่างใหญ่เพิ่นก็นั่งซุ่มอยู่ทาง <laughs> ศาลาน้อยเพิ่นนะครับ อาทิตย์หน้านะครับเวียดนามกลับเข้ามาเต็มแล้วน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับ อืม เอาพอได้เล่มนะครับเปลี่ยนมือ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงหลักสองเอ่อตึงจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ พ่อแม่พี่น้องเขาก็ หาซื้อแต่ว่าปะปายนะครับ งัวเลี้ยงค่อนข้างจะฝืดช่วงนี้นะครับงัวเลี้ยงฝืดอีหลีนะครับ พอไปได้เนี่ยก็เป็นงัวเนื้อนะครับ อืมมันสิซื้อต่อมือกันอยู่ทางนั้น เบิ่ง
โอ้คุณกวนบ่กินเหล้าบ่เคยบ่แพง อีก อันบ่มาเนาะบ่พูดมันก็ย่างบ่ถือข้อยเองว่า
อืมได้กันวะได้กันจักบาท
หากินกันอยู่
บ่แม่นพม่าแต่ที่เฮ็ด
เออ
บ่แม่นมนเข้าไปบักน้อยอยู่ทางพุ่นไอ้แจ๊กว่าผู้ดีก็ไปโกมึงไปยางไปเลยอะไรก็หาเฮา ย่างไปจอง